ห้าสี่สามสองหนึ่งสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มาครับผมมื้อนี้บ่มีนำเสนอครับผม
อยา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 ไปถอด
นี่ครับ
ออกมา
ปลาซาลิมิครับแต่หากบ่กล้ากินดิบด้วยครับผมได้ลวกเอาครับผมลวกเอาแบบ เอ่อพ่อไอ้นี่ละลวกเอาพ่อพ่อลวกๆครับผม ข้างหลังลูกสาวครับผมอยู่ไข่ข้างหลังไอ้สนามฟุตบอลอารีนาครับ ทุกคนครับนะแนมไปเห็นอยู่ไกลๆนะครับสนามฟุตบอลอารีนาครับผม เจียวมียังครับผมเจียวนี่เป็นเจียวธรรมดาแหละครับเจียวสมครับผม นี่ครับเผ็ดๆครับเจียวสมครับ กับบรรยากาศทุ่งนาครับผมทุ่งนาข้างหลังครับผม อ่าเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วครับ ก็ยังแต่ตอข้าวครับผม บรรยากาศครับผมมื้อนี้อยู่ไอ้ นั่งกิน ปลาลวก เบิ้งเครื่องบินครับพี่น้อง
เอาย่าง
เว้าหลายได้ห้างครับ
เดี๋ยวยางไป
นะครับลองมือครับ
แล้วจะไปทำไมอายเป็นบ้าเหรอ
เสียง แม่บ้านกับลูก
อายจะไปทำไม
นี่ครับ
อ้าวหมามันก็มี
อืม โอ้
หมา
เด็ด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  เด็ดครับพี่น้อง แต่ว่า แก่ข้าวจักหน่อยนึง แก่ข้าวจักหน่อยครับ มีแนวแก่ข้าวมาจะกักหนึ่งอยู่แหละครับพี่น้อง ยูทูบเบอร์มือใหม่ครับลืมนั่นลืมนี่หนึ่งเขาไว้ก็ลืมครับ บ่เขาบ่หอดติบเขามานำ ผักก็บ่เอาครับ คัก อืมครับ เนื้องามๆครับผม ลวกเอาครับผมบ่ได้อันนี้เด้อ เอาความร้อนผ่านเอาซื่อๆนี่ครับ อือหือ โอ้ย คัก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  พยาธิในห้องห้องจอกจอกเลยพี่น้องเอ้ย อืม เห็นเพิ่นก็เจ้ากินดิบผมบ่กล้ากินเนาะครับเนาะ มันบ่แม่นเนื้อเนาะมันเป็นปลาเนาะผมก็เลยลวกเอาครับพอได้อันนี้แน่ก็ไปลวกสุกครับผ่านน้ำซื่อๆ มันคือบักคักเลย บักคักบักคัก ไหนล่ะ นี่ครับ สดเลยครับ อื้อหือ อยากบอกพี่น้องว่า คักเลยครับผม สุดยอดเลยครับ หาดหาด หาดหาดจักหน่อย โอ้ยเบิ่งพริก แดงโคโลอยู่พี่น้อง อืม อืม มื้อนี้ก็ประมาณส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอหอมปากหอมคอครับผม กินแซ่บอยู่นวลครับผม นะครับ แม่บ้านมันก็อยากกินน้ำเนาะผม กินน้ำบ่ มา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 เข่ารถ มามานั่งข้างๆอยากน้ำลูกครับผม อุ๋งอิ๋งมานำ อุ๋งอิ๋งมาครับนะนี่กำลังใจครับกำลังใจในการถ่ายคลิปครับพี่น้องเบิ้งนะ พี่ครับ อ่ามาขอบคุณลุงคุณป้าหน่อยเร็ว
ไปอายไปขอบคุณ
ถ่ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ทุกคนครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมสวัสดีครับ